สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ Leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ Leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ
Let's go.
สวัสดีครับทุกคน ผมตั้มจาก Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะพามาดูนะครับเจ้าฟิโล ใบสวยอีกหนึ่งใบเนาะ นะครับในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับเป็นต้นโปรดของผมเลยซึ่งเป็นไม้ใบที่ ลายใบด่างสวยมากนะครับ เจ้านี่ชื่อเจ้าฟิโลเบอร์กินนะครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเจ้าเบอร์กินเนี่ยเป็นฟิโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ผมเคยบอกว่าฟิโลเนี่ยเขาจะเลื้อยนะครับ ถ้าจะให้สวยงามเนี่ยอาจจะต้องมีหลักให้เขายึดเกาะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับ ก็ต้นที่มีหลักเล็กๆที่ผมขึ้นไว้นะครับเขาก็จะยึดเกาะแล้วก็จะให้ความสวยงามได้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับลายใบเขาจะค่อนข้างที่จะเห็นไหมครับใบอ่อนออกมาเนี่ยเขากัดขาวมาทั่วเลยนะครับอย่างตรงเนี้ย นี่คือใบแก่นะครับสีเขาก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้าเบอร์กินเนี่ยเลี้ยงง่ายมากนะครับสามารถเป็นไม้ นะครับฟอกอากาศเลี้ยงในออฟฟิศได้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่า เป็นไม้ที่เลี้ยงไม่ยากนะครับแสงไม่ชอบแดดจัดนะครับแดดจ้านะครับใบเขาก็จะแข็งขึ้นเนาะแต่อย่างนี้ผมเลี้ยงร่มลำไรนะครับ แสงก็ อยู่ใต้ร่มต้นไม้ก็สัก 60-70% นะครับส่วนเครื่องปลูกเนี่ยผมก็เน้นเหมือนเดิมนะครับพวกตะฟิโลไม่มีอะไรมาก ถ้าปลูกนอกบ้านเน้นโปร่งไว้ก่อนแต่ถ้าปลูก ในบ้านหรือในร่มเนี่ย เน้นให้เขากักเก็บความชื้นนิดนึงนะครับยังไงเขาก็ต้องชอบความชื้นเนาะ นะครับแล้วก็วิธีที่เราจะรู้ว่า เขาต้องรดน้ำเมื่อไหร่นะครับให้ยกกระถางดูเนาะถ้ากระถางเบาแล้วเนี่ยเราต้องรดน้ำนะครับแต่อย่าไปรดจนเขาเปียกแฉะชุ่มตลอดเวลานะครับเขาอาจจะเน่าได้นะครับ ศัตรูของเจ้าเบอร์กินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถ้าเลี้ยงนอกบ้านเนี่ยใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่จะเจอเลยนะครับรบกวนเรามากก็คือเจ้าราสนิมนั่นเองนะครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวผมเอาเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างใบเนี้ยเห็นไหมครับจะมีราสนิมบ้างนะครับ อันนี้คือใบที่สวยงาม นะครับนี่ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลายใบเขาจะค่อนข้างให้ความสวยงามและชัดเจนนะครับ เดี๋ยวตั้มพาไปดูที่แบบมีหลักเนาะ แบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต้นที่เรา มีหลักยึดเกาะนะครับเขาก็จะให้ความสวยงามเห็นไหมครับ นี่นะครับก็จะมีลวดลายที่ไม่ค่อยซ้ำกันมากนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับไล่ลงมาเนาะ นะครับ ก็จะเป็นไม้ใบที่ให้ความสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปต้นเดิมของเรานะนี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับเบอร์กินนอกจากให้ความสวยงามแล้วเป็นไม้ที่ ราคาผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยขอตั้งนิดนึงนะครับ ราคาย่อมเยามากนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถจะสั่งซื้อหรือสั่งทำได้เพราะว่า Leafandfern เราเป็นสวนไม่ใหญ่นะครับเป็นสวนอยู่ในกรุงเทพสวนเล็กๆเราจะทำไม้ตามออเดอร์นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะเอาไม้ลาสนิมไปให้เพราะเดี๋ยวผมยกยอดสวยๆไปให้เพื่อนๆแล้วก็เรา treat อยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยก็ต้องเป็นไม้ที่ดีนะครับไม่มีโรคติดไปแล้วก็รากแข็งแรงแน่นอนนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับทุกๆช่องทางเราไม่ได้มีแค่ YouTube นะครับเรามีทั้ง Facebook Fanpage นะครับ IG Channel นะครับ TikTok ก็ผมก็เริ่มทำไปบ้างนะครับ ก็ทั้ง3ช่องทางเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับหรือสนใจจะดูต้นไม้เนี่ยคือนัดมานะครับพอดี ตั้มเองก็ทำงานประจำด้วยนะครับก็ต้องนัดกันนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปกับเจ้าฟิโลเบอร์กินนะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องทางของเรานะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ